จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถออกกำลังกายไปด้วย พร้อมๆกับได้ไฟฟ้าไว้ใช้ฟรีๆแนวคิดดีๆอย่างนี้ใครๆก็สามารถทำได้ครับ
ก็ในเมื่อพลังงานมีอยู่รอบตัว แค่ใส่ใจบวกกับความรู้เล็กๆน้อยๆ ก็สามารถดัดแปลงของเหลือใช้ ให้กลายเป็นอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าได้ง่ายๆ อย่างที่พี่พยัคฆ์พรหมทาคนนี้ เขาคิดค้นจักรยานทูอินวัน ออกกำลังกายไปด้วย ได้ทั้งน้ำ ได้ทั้งไฟ ไว้ใช้ในเวลาเดียวกัน อย่างนี้ก็สุดยอดไปเลยล่ะครับ ว่าแต่ทำได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
การกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะต้องมีอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าที่เรียกว่า generator นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราเลือกใช้ในส่วนของล้อจักรยานไฟฟ้านะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ตัวสีแดง อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นล้อจักรยานไฟฟ้าโดยปกติถ้าเราใส่ยางเข้าไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะวิ่งบนท้องถนนได้เลย แต่เราประยุกต์มาใช้ก็คือว่าเรามาใช้พ่วง กับสายพาน แล้วก็มีจักรยาน นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ เมื่อนะครับจักรยานทำการขับเคลื่อน generator นะครับ generator มีการหมุนก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมา เมื่อผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาปุ๊บนะครับเราสามารถ ทำได้สองอย่างก็คือเรื่องของเอาไปใช้โดยตรงเลยนั่นก็คือต่อเข้าหลอดไฟ กับสองนะครับเราเอาไป ชาร์จใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็นำแบตเตอรี่นั้นไปใช้งาน หากว่าเรานะครับ ผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วอยากจะสูบน้ำนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ก็ยังสามารถที่จะสูบน้ำได้ด้วยนะครับเพียงแค่นะครับเราปลดสายพานเราก็ยก generator นะครับออก แล้วก็นำสายพานนะครับ <coughs> มาต่อพ่วงเข้ากับปั๊มสูบน้ำนะครับ เราก็สามารถที่จะนะมีเครื่องสูบน้ำโดยจักรยานสูบน้ำได้เลยครับ แต่ถ้าหากนะครับเราต้องการที่จะผลิตไฟฟ้าและสูบน้ำไปพร้อมกัน เครื่องนี้ก็ยังสามารถที่จะ ทำงานในลักษณะ ทูอินวัน ได้อีกด้วยนะครับก็เพียงแค่นะครับ นำ ล้อจักรยานไฟฟ้านะครับขึ้นมาติดตั้งที่ตำแหน่งเดิม นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ generator ตัวนี้ก็จะไปนั่งอยู่บนสายพานนะครับ เมื่อเราทำการปั่น จักรยานนะครับทั้งปั๊มและ generator ก็จะหมุนไปพร้อมกันนั่นก็หมายความว่าจะได้ทั้งไฟฟ้า และสูบน้ำ ในนาทีเดียวกันเลยครับ
แม่กว่าจะได้จักรยานอเนกประสงค์คันนี้ก็ต้องลองผิดลองถูกมาอย่างยาวนานจนเมื่อสำเร็จแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกๆหลานๆภายในบ้านและร่วมกันผลิตอุปกรณ์พลังงานทดแทนอีกหลายชนิดขึ้นเพื่อใช้ในครัวเรือนจนทำให้ครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียวละครับ ในวันนี้พี่พยัคฆ์ได้ถ่ายทอดความรู้ด้านพลังงานทดแทนให้กับคนในชุมชนและผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศอีกด้วยครับ
ทำไมเราถึงต้องเลือกทำพลังงานทดแทนนะครับ พลังงานทดแทนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เองเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทรัพยากรที่หมุนเวียนอยู่ในประเทศของเราเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ นะครับ ดังนั้นนะครับทางออกที่ดีที่สุดณเวลานี้ก็คือเรื่องของการนำพลังทดแทนเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันครับ ถามว่าตั้งแต่เกิดเลย เรามีตัวไหนบ้างครับที่ไม่ได้ใช้พลังงาน ทุกวินาทีทุกย่างก้าวเราใช้พลังงานทั้งสิ้นเลย แต่ในเมื่อมีการใช้แต่ไม่มีการเสริมเข้ามา การขาดแคลนก็ต้องเกิดขึ้นเป็นแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเนี่ย การใช้กับการผลิตก็ต้องควบคู่กันไป demand กับ supply ก็ต้องสมดุล พลังงานถึงจะยั่งยืนและมั่นคงครับ
สนับสนุนโดยบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด